สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมนะคะ ในภาคเช้าวันนี้ ซึ่งวันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีตลาดนั้นปิดอยู่ที่ระดับ 1,315.86 จุดค่ะ ลดลง 6.89 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.52% มูลค่าการซื้อขายนะคะอยู่ที่ 16,005.44 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนค่ะ หรือว่าหุ้น BTS นะคะ ล่าสุดค่ะ BTS ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ถึงการปรับโครงสร้างของกลุ่มบริษัทนะคะ โดยได้มีการเพิ่มทุนค่ะ RO นะคะ พร้อมกับมีการตั้งโต๊ะ Tender Rabbit และ Rocktech ค่ะ ทั้งนี้นะคะ BTS ค่ะ ได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์นะคะ ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะว่าที่ประชุมของคณะกรรมการบริษัท มีมติการอนุมัตินะคะ ให้ปรับโครงสร้างการถือหุ้นของบริษัทย่อยและบริษัทร่วมค่ะ ก่อนเสนอที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1/67 ในวันที่ 30 กันยายน 2567 ค่ะ ดังนี้นะคะ 1 คือการออกและเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัทให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้นหรือว่า Right Offering ค่ะจำนวน 2,926,141,881 หุ้นค่ะ ในอัตราการจัดสรร 4.5 หุ้นสามัญต่อ 1 หุ้นสามัญใหม่ค่ะ ในราคาเสนอขายหุ้นละ 4.50 บาทนะคะ และกำหนดระยะเวลาจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนในวันที่ 17 ถึง 18 ตุลาคม 67 21 ถึง 22 ตุลาคม 67 และ 24 ตุลาคม 67 รวม 5 วันทำการค่ะ โดยกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรหุ้นเพิ่มทุนตามสัดส่วนการถือหุ้นหรือว่า Right Offering ในวันที่ 16 สิงหาคม 67 ค่ะ ทั้งนี้นะคะ บริษัทจะนำเงินที่ได้จากการออกและเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วน ไปใช้เป็นแหล่งเงินทุนในการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมดของบริษัท Loctech Global จำกัดมหาชนหรือ Loctech และบริษัท Rabbit Holding จำกัดมหาชนหรือ Rabbit ค่ะ และจะเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทและบริษัทย่อยนะคะ พร้อมกันนี้นะคะ ก็อนุมัติการได้มาซึ่งหลักทรัพย์ของบริษัท Loctech Global จำกัดมหาชนหรือว่า Loctech ค่ะ โดยการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมดโดยสมัครใจแบบมีเงื่อนไขก่อนทำคำเสนอซื้อ โดยบริษัทและหรือบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในสัดส่วน 100% ค่ะ ของหุ้นทั้งหมดของบริษัทย่อย โดยหลักทรัพย์ที่จะเสนอซื้อได้แก่หุ้นสามัญทั้งหมดของ Loctech ค่ะ จำนวน 6,716,523,000 24,538 หุ้น ไม่รวมหุ้นสามัญที่บริษัทถืออยู่ค่ะ คิดเป็น 82.74% ของหุ้นที่ออกและจำหน่ายแล้วทั้งหมดของ Rocktech ในราคาเสนอซื้อหุ้นละ 1 บาทนะคะ คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 6,716,524,538 ล้านบาทค่ะ และมีมติอนุมัติการได้มาซึ่งหลักทรัพย์ของบริษัท Rabbit Holding จำกัดมหาชนหรือ Rabbit นะคะ โดยการทำ Conditional Voluntary นะคะ Tender Offer ค่ะ โดยบริษัทและบริษัทย่อยหลักทรัพย์ที่จะเสนอซื้อได้แก่หุ้นสามัญทั้งหมดของ Rabbit นะคะจำนวน 5,481,4,623 หุ้นค่ะ ไม่รวมหุ้นสามัญที่บริษัทถืออยู่คิดเป็น 17.23% ของจำนวนหุ้นที่ออกและจำหน่ายแล้วทั้งหมดของ Rabbit ค่ะ 2 หุ้นบุริมสิทธิ์ทั้งหมดของ Rabbit จำนวน 8,109,121,267 หุ้นค่ะ ไม่รวมหุ้นบุริมสิทธิ์ที่บริษัทและบุคคลที่แสดงเจตนาไม่ขายหุ้นบุริมสิทธิ์ในการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ถืออยู่ คิดเป็น 25.49% ในราคาเสนอซื้อหุ้นละ 0.60 บาท 60 สตางค์ค่ะ คิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้นนะคะ 8,154,075,534 บาทค่ะ พร้อมกันนี้นะคะก็ได้มีการอนุมัติการปรับโครงสร้างการถือหุ้นในบริษัท VGI จำกัดมหาชนหรือ VGI ค่ะ โดยมีมติอนุมัติให้ VGI นะคะออกและเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ให้แก่บุคคลในวงจำกัดนะคะหรือว่า private placement ค่ะจำนวนไม่เกินนะคะ 8,805,480,334 หุ้นนะคะ มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 10 สตางค์นะคะ 0.10 บาท คิดเป็น 44.03% ของจำนวนหุ้นที่ออกและจำหน่ายแล้วทั้งหมดของ VGI ภายหลังการเพิ่มทุนค่ะในราคาเสนอขายหุ้นละ1บาท50 สตางค์รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นนะคะไม่เกิน 13,208,220,501 บาทค่ะ ให้แก่ผู้ลงทุนจำนวน 4 รายดังนี้นะคะ เป็นกองทุนค่ะ1นะคะก็คือกองทุน CAI Optimum Fund ค่ะ VCC จำนวนนะคะ 2,900 ล้านหุ้นค่ะ คิดเป็น 14.50% ของจำนวนหุ้นที่ออกและจำหน่ายแล้วทั้งหมดของ VGI ภายหลังการเพิ่มทุนค่ะ 2นะคะคือกองทุนสีสุขอาเล่ลิมิเต็ดค่ะจำนวน 2,805,480,334 หุ้นค่ะ หรือคิดเป็น 14.03% ค่ะ 3 คือกองทุน Opus Charter Insurance ค่ะ SA นะคะจำนวน 2,200 ล้านหุ้นนะคะ หรือคิดเป็น 11% ค่ะ 4 นะคะคือกองทุน Asian Bounty ค่ะ ซึ่งอยู่ระหว่างจัดตั้งนะคะ บริหารจัดการโดย Financial Investment Management ค่ะจำนวน 900 ล้านหุ้น หรือคิดเป็น 4.50% ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ได้มีมติอนุมัติให้ VGI ออกและเสนอขาย VGI WAL 4 นะคะจำนวนไม่เกิน 1,119,450,000 51,967 หน่วยค่ะ ซึ่งจะจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิมของ VGI ตามสัดส่วนการถือหุ้น หรือว่า Right Offering นะคะ โดยไม่คิดมูลค่าค่ะ ซึ่งข่าวดังกล่าวนะคะ ก็ถือเป็นการปรับตัวแล้วก็ปรับโครงสร้างครั้งใหญ่นะคะของกลุ่ม BTS เลยค่ะ โดยหุ้น BTS นะคะก็ตอบรับนะคะ โดยราคาหุ้นในภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ ปิดอยู่ที่ระดับ 4 บาท 12 สตางค์นะคะ ลดลงไป 14 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 3.29% มูลค่าการซื้อขายนะคะอยู่ที่ 458.95 ล้านหุ้นค่ะ และนี่นะคะคือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ และก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram ค่ะ รับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ